พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ สิบสาม เชื้อสายของดาวิดกลายเป็นบุตรของพระเจ้า วันพุธ อาราบิกห้า พระคริสต์ทรงบังเกิดเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้าผ่านการเป็นขึ้นของพระองค์ และในเวลาเดียวกันนั้นผู้เชื่อทั้งหลายของพระองค์ก็ได้บังเกิดเป็นบุตรมากมายของพระเจ้าด้วย วงเล็บหนึ่ง ท่ามกลางบุตรมากมายนี้มีเพียงพระบุตรหัวปีเท่านั้นที่ยังเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าด้วย วงเล็บสอง พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้านี้ยังทรงเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้าในสภาพมนุษย์ที่เป็นขึ้นของพระองค์ด้วย วงเล็บสาม พระบุตรหัวปีทรงมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ ส่วนเราซึ่งเป็นผู้เชื่อทั้งหลายของพระองค์ในฐานะที่เป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า ก็มีทั้งนิสัยฝ่ายมนุษย์และพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน สัปดาห์ที่ สิบสาม วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสาม จงถวายสรรเสริญแด่พระเจ้าและพระบิดาแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงให้เราบังเกิดใหม่ตามพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ให้เข้าสู่ความหวังอันมีชีวิตอยู่ โดยการเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายของพระเยซูคริสต์ เฮบรายบทที่สองข้อสิบ โดยว่าในการนำบุตรทั้งหลายเข้าสู่สง่าราศีนั้น ก็เป็นการเหมาะสมแล้วที่พระองค์ผู้ซึ่งสิ่งสารพัดมีอยู่เพื่อพระองค์และมีขึ้นโดยพระองค์จะให้ผู้ริเริ่มแห่งความรอดของเขาได้ถึงที่สำเร็จโดยการทนทุกข์ พระบุตรของพระเจ้าทรงเป็นนิรันดร์แต่พระบุตรที่เป็นนิรันดร์ของพระเจ้าได้ทรงบังเกิดเป็นบุตรมนุษย์ ในการกลายเป็นเนื้อหนังนั้น พระองค์ทรงบังเกิดจากมาเรียและทรงกลายเป็นบุตรมนุษย์โดยการบังเกิดนั้น ดังนั้นการกลายเป็นเนื้อหนังของพระองค์จึงเป็นการบังเกิดครั้งแรกของพระองค์ ทว่าพระคัมภีร์ยังบอกเราว่าพระคริสต์มีการบังเกิดครั้งที่สอง ในการบังเกิดครั้งแรกนั้น พระคริสต์ทรงบังเกิดเป็นบุตรมนุษย์ และในการบังเกิดครั้งที่สอง พระองค์ทรงบังเกิดเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ในด้านหนึ่งโยฮันบทที่สามข้อสิบหกกล่าวว่า พระเจ้าทรงรักมนุษย์โลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ในอีกด้านหนึ่งโรมบทที่แปดข้อยี่สิบเก้ากล่าวว่า เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมาก ท่านเคยใคร่ครวญบ้างไหมว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าในสองด้าน ด้านแรกพระองค์คือพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า และด้านที่สองพระองค์คือพระบุตรหัวปีท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมาก ในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบเก้ากล่าวว่าผู้เชื่อทั้งหลายจะต้องถอดแบบตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระเจ้า ไม่ใช่พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า เลือกอ่านข่าวสาร ความแตกต่างระหว่างพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าในนิรันดร์กาลในอดีต กับพระบุตรหัวปีของพระเจ้าในการเป็นขึ้นก็คือ ในนิรันดร์กาลในอดีตก่อนที่พระองค์จะทรงกลายเป็นเนื้อหนัง พระองค์ทรงมีแต่สภาพพระเจ้าไม่มีสภาพมนุษย์ ทว่าโดยขั้นตอนแห่งการกลายเป็นเนื้อหนัง พระองค์จึงได้สวมใส่สภาพมนุษย์ พระองค์ทรงผ่านการดำเนินชีวิตมนุษย์ เสด็จเข้าสู่ความตายและเสด็จออกมาในการเป็นขึ้น ในการเป็นขึ้นถ้าว่าตามสภาพพระเจ้าของพระองค์นั้น พระองค์ก็ยังคงเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้ พระองค์ยังมีสภาพมนุษย์ที่ทรงได้รับมาผ่านการกลายเป็นเนื้อหนังด้วย สภาพมนุษย์ที่พระองค์ได้สวมใส่ขณะที่ทรงกลายเป็นเนื้อหนัง ก็ถูกนำเข้าสู่การเป็นขึ้น เพื่อจะมีส่วนในฐานะแห่งบุตรด้วย นี่คือสาเหตุที่กิจการบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบสาม กล่าวว่า ในวันแห่งการเป็นขึ้น พระคริสต์ได้ทรงบังเกิดจากพระเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า นี่หมายความว่าการเป็นขึ้นทำให้สภาพมนุษย์ของพระองค์ถูกแปรสภาพเป็นบุตร คือกลายเป็นพระบุตรของพระเจ้าไปด้วย การเป็นขึ้นของพระคริสต์คือการบังเกิดซึ่งทำให้พระองค์ไม่เพียงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าที่มีสภาพพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ซึ่งมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ด้วย ถ้าพระองค์ทรงเป็นแค่พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเท่านั้น พระองค์ย่อมไม่อาจมีพี่น้องได้เลย การที่เราจะเป็นพี่น้องของพระองค์ได้นั้น พระองค์จะต้องมีสภาพมนุษย์ด้วย ในการกลายเป็นเนื้อหนังของพระคริสต์ พระองค์ได้สวมใส่สภาพมนุษย์ และเมื่อผ่านการเป็นขึ้น พระองค์ก็ทรงนำสภาพมนุษย์นี้เข้าสู่ฐานะแห่งบุตร เช่นนี้พระองค์จึงทรงกลายเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ซึ่งมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ จากนั้นในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต พระองค์ได้เสด็จเข้าสู่เราเพื่อจะทำให้เราเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้าด้วย บัดนี้เราจึงเป็นบุตรมากมายของพระเจ้าที่กำลังถอดแบบตามพระฉายาของพระบุตรหัวปีของพระเจ้า ไม่ใช่พระฉายาของพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ดังนั้นในฐานะพระบุตรหัวปีของพระเจ้า พระคริสต์จึงมีพี่น้องมากมาย เราทุกคนล้วนต้องมองเห็นว่าการบังเกิดเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้านั้น เป็นการงานอันยิ่งใหญ่ที่พระคริสต์ได้ทรงทำให้สำเร็จสมบูรณ์ ผ่านการเป็นขึ้นของพระองค์ วันที่เราบังเกิดใหม่ก็คือวันเดียวกับที่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้น ขณะที่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย เราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อก็ได้ร่วมเป็นขึ้นกับพระองค์ด้วย ในวันที่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้น พลไพร่ทุกคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรก็ได้เป็นขึ้น และได้บังเกิดเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า บัดนี้พระเจ้าจึงทรงมีบุตรมากมาย ซึ่งมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ แต่ในท่ามกลางบุตรมากมายนี้มีแต่พระบุตรหัวปีเท่านั้นที่เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ด้วย พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าผู้นี้ยังเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้าในสภาพมนุษย์ที่เป็นขึ้นของพระองค์ด้วย ในฐานะพระบุตรหัวปีของพระเจ้า พระองค์ทรงมีทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ และในฐานะบุตรทั้งหลายของพระเจ้า เราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อของพระองค์ก็มีทั้งนิสัยของมนุษย์และพระนิสัยของพระเจ้าเช่นเดียวกัน บัดนี้เราก็กำลังถอดแบบตามพระฉายาของพระบุตรหัวปีของพระเจ้าอยู่ทุกวัน